สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับใครที่ดูในช่อง Facebook ก็เข้ามาดูในช่อง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่องอวสานของแชร์แม่มณีครับ ที่แชร์แม่มณีมันอวสานไปตั้งนานแล้วครับตั้งแต่โดนจับไปแต่ตอนนี้ศาลอาญารัชดาก็ได้ตัดสินนะครับให้ คุณวันธนี ทิพประเวศนะครับแล้วก็คุณเมธีชินภานะครับซึ่งสองคนนั้นเป็นผัวเมียกันเป็นสามีภรรยากันในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินนั้นเป็นการฉ้อโกงประชาชน นะครับจริงๆมีจำเลยหลายต่อหลายคนแต่ผมพูดถึงสองคนนี้สองคนนี้เป็นต้นเรื่องนะครับในการทำแชร์แม่มณี ครับมีผู้ที่ต้องเสียหายไปทั้งหมด สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย ครับรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน บาท ล้านบาทครับ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน สองพันห้าร้อย กว่าคน ก็มีคดีทั้งหมดเป็นกระทงกระทงก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กระทงครับกระทงหนึ่งจะติดคุกกระทงละห้าปีนะครับ ก็รวมกันบวกหารคูณลบก็จะต้องติดคุก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ปี แต่ปรากฏว่าจำเลยรับสารภาพครับสองผัวเมียรับสารภาพก็ต้องสารภาพนะครับมันจำนนด้วยหลักฐานผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมศาลต้องลดโทษให้ในเมื่อมันจำนนด้วยหลักฐานก็ไม่เป็นไรศาลก็ลดโทษให้ไปแล้วลดโทษกึ่งหนึ่งก็เหลือจำคุก ห้าพันห้าสิบหก ปี แต่จะลดโทษหรือไม่ลดโทษก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่า มันติดคุกได้ตามกฎหมาย ว่าจำคุกไม่เกินยี่สิบปี สรุปแล้วที่ติดคุกหมื่นกว่าปี ห้าพัน กว่าปีติดจริงแค่ยี่สิบปีเพราะว่า กฎหมายกำหนดโทษไว้เท่านั้น มันก็เลยทำให้พวกนี้ได้ใจนะครับ จริงๆพวกอภิรักษ์ พวกกลุ่ม Forex สาม ดี ก็น่าจะติดคุกไม่เกินยี่สิบปี เช่นกัน คิดดูดิมันเอาเงิน หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านน่ะ ไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ใช้จ่ายอย่าง happy ending ผัวเมีย แม่งจะมีรถอะไรก็ได้จะมีบ้านอย่างไหนก็ได้จะใช้ของแบรนด์เนมไม่แบรนด์เนมก็ได้ มันเสวยสุขกับเงินของคน สองพัน กว่าคนครับมันเหี้ยมันระยำมันเวรกรรม จริงๆนะครับแล้วก็ติดคุกแค่นี้เอง ติดคุกแม่งก็พอๆกับไปปล้นร้านทองปล้นและฆ่า แต่นี่มันไม่ได้ฆ่าไงมันไม่ได้ฆ่าแต่มันก็เหมือนกับการฆ่าคนทางอ้อม ผัวเมียต้องทะเลาะกันเลิกกัน พ่อแม่ต้องทะเลาะกับลูก พี่ต้องทะเลาะกับน้อง เพื่อนกันรักกันดีๆก็ต้องทะเลาะกันก็เพราะไอ้ส้นตีนไอ้ส้นมือสองตัวนี้นะครับ มันเจตนาโกงอยู่แล้ว ตอนนี้มันก็ไปนอน เชิบเชิบในคุกแล้วไม่รู้มันฝังดินไว้ เท่าไหร่ ออกมามันก็เสวยสุข ติดคุกยี่สิบปีเดี๋ยวมีลดโทษนู่นลดโทษนี่ลดโทษนั่นมันก็เหลือประมาณ แปดเก้า ปีมันก็ออกมาแล้ว ออกมานะเงินเหลือ มันก็ไปเปลี่ยนโฉม ไปอัพหน้าใหม่ เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหาเหวอะไรคนก็ไม่รู้จักมันละไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่ก็จบมันก็ใช้ชีวิตสมมติเหลือสักสองสามร้อยล้านมันก็อยู่อย่าง เสวยสุข จนตราบ ชีวิตจะสิ้นแต่ผมบอกให้ในเมื่อศาลยุติธรรม ให้ติดคุกแค่ยี่สิบปี แต่เวรกรรม มันก็ยังต้องตามหลอกตามหลอกไอ้สองตัวนี้อยู่เพราะมันทำให้คนสองพันกว่าคนแม่งต้องเดือดร้อน มันจะอยู่ไม่มีความสุขหรอกผมจะบอก อย่าคิดจะทำดีที่สุดเชื่อผม จริงๆอย่าคิดคิดไปโกงเขาไปอะไรเขาอย่าเลย อย่า ส่วนไอ้คนที่ไปเล่นก็บางทีก็บางคนก็น่าจะสมน้ำหน้านะ แต่ก็ไม่อยากจะซ้ำเติม มันไม่มีรายได้มาง่ายไม่มีรายได้มาฟรีๆหรอก จะบอกให้อย่าไปโง่อย่าไปเห็นผลประโยชน์บังตา บางคนก็รู้ว่าโกงแต่ก็ร่วมกระบวนการร่วมต้นๆเนี่ยมันก็จะได้เงิน เยอะแยะมากมายสรุปแล้วศาลก็กันเป็นพยานเพราะว่าคดีนี้ติดคุกแค่สองคนครับนอกนั้นศาลยกคำร้องหมดเลย ไม่เกี่ยวข้องอะไร ก็ติดแค่สองคน เท่านั้นเอง ไอ้กลุ่มต่างๆไม่โดนสักคน นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ที่นำมาเล่าให้ฟังก็อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆโดยเฉพาะคนใกล้ชิดโดยเฉพาะคนใกล้ตัวบางทีมันโดนหลอกมาอีกทีหนึ่ง ก็เท่านั้นเองมีเงินเก็บไว้ในกระเป๋าดีที่สุดบางคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินไปบอกพรรคพวก มันก็จะเสียหาย ใหญ่หลวงเลยทีเดียวครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเจดีย์ยอดด้วนนะครับด้านหลังผมนี้เป็นเจดีย์ที่เป็นเจดีย์ประวัติศาสตร์ของพิษณุโลกตรงนี้บนอยู่เป็นภูเขาแห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกครับ มองไปเห็นภูมิทัศน์รอบพิษณุโลกเลยพระนเรศวร ก็เคยมาตั้งกองทัพสอดแนมอยู่ที่นี่บนเขา ยอดด้วน แห่งนี้ นะครับนี่คือดินแดนประวัติศาสตร์ในพิษณุโลกผมได้มาอยู่พิษณุโลก ถือว่ามีความสุขมากๆเลยเพราะมันเป็นดินแดนแห่งความ ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ด้วยดี นะ ก็มาช่วยซื้อของหน่อย ผมมีน้ำหอมมาขายครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตาครับผมขายราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมลิปสติก แล้วก็แถมยาหมองน้ำเทวดาสูตรวัดโพซื้อหนึ่งแถมสาม แถมสองเลยทีเดียวครับห้าร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรี นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องผมนะตอนนี้ผมร้อนเงินร้อนเงินมากๆต้องเอาเงินไปสู้คดีสองคดีของคุณอัจฉริยะกับคุณวศินทร์นักร้องชื่อดัง สองคดีทำให้ผมต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ในการเดินทางไปศาลอาญาธนแล้วก็เดินทางไปศาลสมุทรปราการจากพิษณุโลกนะครับเดือนหนึ่งต้องไปสองครั้ง ค่าใช้จ่ายก็เดือนหนึ่งก็ ครั้งหนึ่งก็เจ็ดแปดพัน สองครั้งก็ ร่วมสองหมื่นบาท นะครับ ก็ใครก็เมตตาก็สนับสนุนได้ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับสิบยี่สิบห้าสิบร้อยสองร้อยพันสองพันได้ ทั้งนั้นเลยเพราะผมประกาศว่าผมสู้คดีผมไม่มีออมชอมไม่ยอมความไม่ขอโทษใครโดยเด็ดขาด ยอมติดคุกดีกว่าต้องขอโทษ อีโก้สูงครับผม บัญชีไทยพาณิชย์ครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบหรือจะ add ไลน์มาคุยกัน ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบหรือ inbox เข้ามาคุยกันใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามจนจบขอท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน